มาค่ะเพื่อนๆวันนี้นาจัดแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้แบบภาคเหนือด้วยค่ะนี่ค่ะ หน่อไม้กระป๋องด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใช่หน่อไม้กระป๋องย่านางกระป๋องค่ะ แล้วก็ พี่สาวนะให้มาค่ะ แล้วก็ตะไคร้ ป้าให้มาค่ะ ไม้สดเลย จะแกงหน่อไม้ใส่ เห็ดผึ้งด้วยค่ะนี่ค่ะ เห็ดผึ้งแช่แข็งเอาออกมาไว้แล้วค่ะ สิแกงแล้วเดี๋ยวจะซีไปกินบ้านป้าค่ะ แล้วก็จะใส่มะอึกด้วยค่ะนี่ค่ะมะอึก มะอึ มะน้ำแก้วค่ะภาษาเหนือ ซื้อมาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเดนมาร์กนะคะ พี่ป้าพัดเปิ้นว่า สีเขียวเนี่ยมันจะลำมันจะแน่นดีกว่า นาเลยลองซื้อมาใส่ค่ะ จะลองใส่ไปค่ะ ไปลุ้นกันจะลำบ่ลำค่ะ นี่ค่ะน้ำพริกนาตำแบบนี้เลยค่ะตำปูตำเป๊ะเอาเลยค่ะ ใส่ กระเทียมหอมพริกสดค่ะสัก 4-5 เม็ดกลัวเผ็ดเดี๋ยวยายกินไม่ได้ค่ะ ทุบลงใส่ลงไปเลยตำปุ๊บปุ๊บเป๊ะๆค่ะ ตะไคร้ค่ะ ทุบใส่ไปเลย นี่ กระชายค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดเดี๋ยวก็ใส่น้ำปลาร้าเติมลงไปค่ะ น้ำปลาห้าเด้อค่ะจาก2 ทัพพีค่ะ นี่ นะคะใส่เห็ดผึ้งนะคะใส่เห็ดผึ้งลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะมันแช่แข็งอยู่ แกงเห็ดผึ้งแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอเดือดเราก็จะใส่ผักนะคะ นี่ค่ะรอให้เขาเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ใส่บักอึ หมักถั่วค่ะ ใส่หมักถั่วกับหมักอึลงไปเลยนี่ค่ะ ใส่หมักถั่วหมักอึค่ะ แล้วก็รอให้เขาเปื่อย สุก หมักอึสุก แล้วก็ชิมรสค่ะ จางหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลา ค่ะ แต่ถ้ามีผักละเราก็ใส่ผักละไปสุดท้ายเลยเด้อค่ะ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ค่ะ แค่นี้ละค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ไก่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนสุกอีกที นี่ค่ะ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ รอให้เขาเปื่อยสัก สุกแล้ว เบาแก๊สค่ะ ผงนัวลงไปเลย ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายด้วยค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ผงนัวอันดับสุดท้ายค่ะ ถ้ามีชะอมก็ใส่ชะอมค่ะ ถ้าบ่มีก็ใส่ ของนานบ่ใส่ค่ะ ต้นมันอยู่เมืองไทยปุ้น นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเราก็จะอยู่ได้ลักษณะนี้ นี่ หน่อไม้หน่อยนึง ป่องนึงเขาค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย บ่ต้องใส่หลายค่ะ ถ้าใส่หลายมันบ่ลำ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้ง ใส่บักอึค่ะ ใส่กระชายเด้อค่ะ ไม่ได้ใส่ผักอย่างอื่น ถ้าใส่อย่างอื่น ใส่กระชายแล้วบ่ต้องใส่ค่ะ มันจะไปเตะกลิ่นกัน แกงภาคเหนือเขาบ่ใส่ข้าวเบือเด้อค่ะ เขาบ่ใส่ค่ะ แกงแบบภาคเหนือจ้า นะคะ แซ่บๆ นำกัน